สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Multiverse Fantasy นะครับผม เซิร์ฟก็ตรงชื่อเลยนะครับ ก็เป็นแนวแฟนตาซีนะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟไม่มีนะครับ จะเป็นตอนนี้เขาแจกเป็น Mythic แล้วก็ Legend นะครับ เอาไว้ให้เล่นฟรีนะ แต่ผมลงคลิปนี้เสร็จน่าจะเปลี่ยนโปรโมชั่นไปแล้วแหละนะ ก็ใครที่ตามผมมานะครับ ก็ได้รับ ตาม ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะ ก็คือ Mythic Legend เนี่ยให้ฟรีหมดเลยนะ ส่วนใครที่แชร์ 5 กลุ่มนะครับ ก็จะได้ ตัวละครโจ๊กเกอร์ เอ้ยไม่ใช่ตัวละครกระดูกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก Legend เป็นพวก Mythic นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไป มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปรับชมการเปิดกล่องกัน นี่ก็จะเป็น rate drop นะครับ ก่อนที่ โปรโมชั่นจะเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้ประมาณไหนนะ ก็ประมาณนี้นะ rate drop ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาเปลี่ยนโปรโมชั่นเขาจะ ไอ้นี่หรือเปล่านะ เปลี่ยน rate drop นะครับ rate drop ก็ประมาณนี้นะ ก่อนที่จะเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับ ก่อนที่จะรี Mythic ออกนะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิป ไม่ถึกนะครับ ไม่ถึกเลยอะเป็นเหมือนเซิร์ฟแท้เลย
ของจริง
แต่ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกเซิร์ฟแท้อะ
ก็โดนกู
ว่าเราจะไหวนะครับ วันนี้
แล้วมาลุมกูทำไมแล้ว
ก็
จะห้าไปน้อง
ต้องโดดลงไปใช่ปะ
รู้แพ้รู้ชนะรู้มือ
เจ
รู้มืออะไรพี่
ครับครับครับ
ขออนุญาตเลยนะครับวัยรุ่นไต่ขอบ
โอ้โห
ว่าเราตายแน่ๆ 100%
พี่เอาผมไปลงเหรอ
เอาดิน้อง
มาดิ
ก็กูไม่ลงอ่ะมีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลง
เย้ โหดจัด ตายเฮ้ยเอาว่ะเลวัดสุด สมคำล่ำลือ ตอนบวกกันก่อนนะครับ นี่ไงเลวัดสุด นี่ไง ยิงฟรีแบบมาฟักเกอร์ 3 2 1 ลง นั่นเลยแค่นี้เอง คนมานะครับ ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา แต่ข้างหลังมา ตายหมด โอ้โห
เธอถามว่าฉันรักเธอ
สุดยอด อิ่มดีรออะไร ขออนุญาตเก็บเลย
น้องนี่มันก็โดนฆ่าไอ้น้อง
เก็บแม็กทองก่อน
ไหนวะ
ว่ามันเต็มแล้วอ่ะเหลืออีกเซตอ่ะ
ฮ่าเฮีย โดนกู
ขออนุญาตขึ้น
ไอ้นี่อิ่มมานี่ดิมานี่ดิ
น้องน้องน้อง
เฮ้ยกลัวกลัวไม่เอามาทำไม
บอก เราพี่ด้วยน้อง
เฮ้ยมันกลัวกูน่ะ
กลัวดิ เฮียในตัวต้องเยอะ
โม้จัด
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อนน้องเอามันก่อน
มันของเต็มมันของเยอะมันของเยอะ
ได้ได้
เออเอามันก่อนสิมันอยู่ไหนล่ะ
มันโดนไปแล้ว
ทีนี้
ไหนวะ
โดดมา
ไอ้หน้ากูโดดเหี้ย
ไอเองไอ้น้องน้อง
ข้างบนชั้นห้า
<laughs>
เองว่าสองคนนี้มันเสียงคล้ายกันปะ
ระเบิดได้เลย
เองว่าไอ้สองคนนี้มันเสียงคล้ายกันปะ
เออ
เร็วสุดเร็ว
เนี่ยเลกับแอดอะ
โอ้ยเหมือนไม่เหมือน ใครเป็นวะ
เอาดิเอายิงยิง
เฮ้ยใจเย็น
ขออนุญาตโดด
เจ็บเจ็บ
ใครเป็นแอดมินวะ
เราก็แอบตรงนี้นะครับ ไม่เห็นเราแน่ๆ 100% นี่เราเข้าเลยก็ได้นะ
มินวะ
เราเข้าเลยได้ไหม <laughs>
น้องเองอยู่ไหนอะน้อง
เออกลัว
ไอ้เหี้ยเต็มหมดแล้ว
ขอระเบิดแน่ๆ หนีดิรออะไรไปแล้ว วิ่งเข้าโซน แบบอิ่มเวอร์อิ่มเวอร์ หลังจากการยิงฟรีเมื่อกี้จะทำให้เราอิ่มได้
แพ้ลูกชนะลูก
มาเลย เราจะวัดสุดให้ทุกตัว ไม่มีผ่อนนะ
น้องนี่มันเลว
เป็นไงวะ
นี่มันเลววัดสุดไอ้น้องคนละชั้นกัน
ยอด วัดสุดจริงไหม สุดจริง
อันโรยโรยน่ะจะโรย
อุ้ยรู้ได้ไงวะ
กินลงไปไหนวะ
อุ้ยลูกซอง
โทรศัพท์แม่งผม
โรยดิรออะไรมา
ได้
โรยให้ดู
ศพที่แล้วก็พูดแบบเนี้ย
ผมยังไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยเข้าหลังมีคนเข้าหลังเรา <laughs> กลัวกลัวกลัวคมคม
เดี๋ยวแม่งคนว่ะ
คมปีดคมปีดสตรีมเมอร์ เอาเรื่องจัด เฮ้ยทำไมมีแต่คนคมวะ ยกปั๊มยาตีนไม่ได้
เล่นได้โค้ด น้องอย่าเก่ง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 
ไหนวะ
แต่กับน้องน้องน้อง
เอ้าโดดลงไปหมดเลย ขออนุญาตเลย น่าอยู่ข้างล่างกัน
ที่ข้างล่างเขาเยอะเลย
นี่ไงโหทุกเม็ด ยิงฟรีอีกแล้วนะครับไม่อยากบวกนะ
เฮ้ยมันลุมกูตัวเดียวนี่ว่า
โอเค ได้โดนส้นตีน ขออนุญาตขึ้น
พี่น้องเกินไป
ขึ้นมา มีใคร ได้ โอเค รู้เรื่องนะ รู้มือ ขออนุญาตเก็บแม็ก โอ้โห โอเค ดีเจไม่ต้องเก็บนะครับ ของเสวนา
เฮ้ยใครชักแม็กแถวเนี้ย
มาเลย รออยู่วัยรุ่น เอ้าชักแม็กแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวมาสุดเจอกูแน่ มารออยู่ มาสุด มาสุดมา
เฮ้ยเอ็ดมินยังเป็นมือที่สามดิ
ไม่ตาย
ไหนน้องรัก
ไปไหนแล้ววะ
ตายกูตายกูตายรอด
ไม่ตายหน้ามืด ที่นี่ก็หน้ามืด ตาย เดี๋ยวเจอเรวสุดก่อน ขออนุญาตเก็บของ ตัวไปไหนวะ โอเค เจอละ ไปกันต่อ
ไหนแล้ววะ
โคตรก๊อตโคตรเวอร์ โอเค มีคนตามหลังเรามานะครับ เราต้องค่อยๆเล่น อ่ะ ตายนะ
เอาพี่ไม่ตายเลยน้อง
ไปต่อ ไปต่อ อ้อมหลังนะครับ ชิ้นนี้เป็นศพแน่ๆ อาจจะเป็นศพกันแน่ โอ้โห โดนยิงหลัง ตายคู่ แล้วกันต่อนะครับ วัยรุ่น มีคนอยู่หน้าเรา แต่เราไม่ควรอยู่ตรงนี้นะครับ จะโดนส้นตีนเอานะ ไปต่อ คนกำลังมา ยิง5นัดเข้าหัวก็ตายเลยนะครับ ตาย มีคนอยู่ข้างหน้าเรา ไม่ตาย ขออนุญาตไม่เก็บเดี๋ยวตาย โอ้ บอยก็มานะครับบอยซีเฮด ยิงให้เขาปั๊มยา แต่เขาเสือกมา2ตัว เอาอะไรไปไหว โอ้หน้ามืดตามัว คนนึงไปไหนวะ มา เอ๊โดดเป็นจิงโจ้ไม่ได้ดิ ขออนุญาตหนี ขูดบอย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 โคมบอยโคม ใครตีมาวะ อ้าวสเต็ปลิงจ่อนะอ้าว อ้าวงงงงงง โดดไปโดดติดไป อ้าวบอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคม ขออนุญาตโดดไปโดดมานะครับ ตัวนึงอยู่ไหนวะ บอย โอ้นัวมาก ไม่รู้จะยิงใครก่อนดี แยกเก็บเลย เก็บ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย กันนึงนะครับ เราค่อยๆนะ โผล่มา ตายเลวัตสูตรเจอมุมอ่ะ วัตสุดเท่าไหร่ก็เจอมุมนะครับวัยรุ่น ไปกันต่อ เฮ้ย แม็กเหลือน้อยละ เก็บแม็กกัน แม็กไปไหนหมดวะเนี่ยได้ละ หนีก่อน กลัวกลัว มันไปหาเพื่อนละ ตาย โอ้โหหัวทุกเม็ดอย่างงี้ ตายเมื่อไหร่กัน ขออนุญาตโดดนะครับ ขออนุญาตเป็นลิงจ๋อ ขออนุญาตแอบไม่มีใครเห็นแน่นอน ขออนุญาตเก็บด้วยขออนุญาตอะไรเยอะแยะวะ โอ้โหทุกเม็ด โอ้เป่าเต็มเฮ้ย ช่างแม่งกัน ไม่เก็บเลย ไปกันต่อ มาอยู่ข้างหน้าเราชัวร์ อ้าวบอยซีเฮด แบบทุกเม็ด เจ็บเจ็บโอ้โหทิ้งทั้งหมดไม่ได้ด้วย เอ้าไปไงวะเนี่ย เฮ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เทวสุด เทวสุด มาเร็ว โผล่หัวมา โผล่หัวมา
หมดแล้วครับพี่ชาย
มาเลยไม่กลัว รู้ละรู้ทิก
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นผมยังไม่ได้กดนะพี่ใจเย็น พี่ชายพี่ชายขอแม็กก่อน พี่ชายเอาแม็กผมไปหมดเลย
โอ้เยอะจังวะ เราจะโดนดักหน้าดักหลังชัวร์ โอเคเราจุกได้อยู่มี15นัดนะครับ ครับครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชายผม
โอเคจุกได้จุกได้จุกได้ชิลอยู่ ไม่ตายขออนุญาตโดด มีแค่15นัดเท่านั้นอะ อะไรวะไม่ตามมาเป็นลิงจ่อได้กันเลย บอยตาย 100% หนีกัน มา ยิงฟรีสปอร์ต ตายแน่นั่นน่ะ เทพเจ้าลิงจ๋อ มาฝั่งนี้แล้วนั่นแหละ นี่ไงรอเล่นมุมอยู่ ไปเลย ลืม มานะครับผมนี่จะเป็นตอนสุดท้ายละของเราหวังว่าเราจะไหว ชิวหรือเปล่า ก็ตึงมืออยู่ นี่กดส้นตีนกันหน่อย มาเลยโดดมา
วันพีชจะตายเนาะ
<laughs> นั่นแหละโดดมาเอ้า
พี่เลอยู่ไหนอ่ะ
ไกลไงมองไปที่ไกล
โอ้โห ผมไม่เจอพี่ว่ะ
โอ้ตรงเก
อะไร
โอเคครับ
เอ้าเล่นสตรีนนะเล่นด้วยเอามา
ไปนะ
เฮ้ยโดดไปจิงโจ้เลยเนี่ยไม่ใช่ลิงแล้ว เอามา อันนี้มึงโดดไปจิงโจ้แล้ว
เลยรอเป็นตัวที่สามอยู่ ของกลางเนาะ
เล่นเล่นจริงกันขนาดนั้นไม่แหละก็แปลก
จิงโจ้
โหแบบขนาดนั้น
ไอ้เช่นนี่จิงโจ้ <laughs> จิงโจ้เหรอ จัดสเต็ปใหม่ว่ะ จิงโจ้มาฟักเกอร์ ไปได้แม็กน้อยจัง ไปกันต่อ เติบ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 
เธอในวัน แล้วที่ไม่อยาก
จะมีสองพวก
มันกันแล้วไว้
พี่ หยุดก่อนพี่หยุดก่อนพี่หยุดร้องก่อนผมไม่มีสมาธิพี่
สวย
ตอนนี้พวกเราก็ไม่มีสมาธิแล้วนะ แค่สติยังไม่มีเลยโทษ
ครับต้องยืนเฉยๆ เผื่อเขาจะวัด
พี่ชายไป
ใช่
ได้อะไรมาบ้าง
อย่างนะต้องช่วย
ได้มานิดเดียวพี่ชาย
เอาดี ไอ้พี่ทำอะไรอะน้อง ตายไปดิทำอะไรอะ
เกือบตาย
พี่เลไม่ขอนะ
โอ้โห
ทำไมบอยยิงเข้าเจ็บวะ
เอาโดด อึ๊บ อึ๊บ
คนอื่นยิงเข้าเจ็บ
<laughs> เอากูก็รอวัดอ่ะ โดดไปโดดมา ไปบูดสุดซ้อย ไปต่อ
เดี๋ยวที่ผมแม่งมืดตึ๊บเลย
ใช่ไหมมุดตึ๊บ อึ๊บ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ตัวเท่ากันหมดอะตัวดาวเท่ากัน
เอวี
แม่งยิงไม่สมาธิ จะตายหลายรอบเลย
เฮ้ยโอ้โหแบบยาไม่ติดโอ้บอยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะไม่จะไปคลิปเราต่อไปนะครับบ๊ายบาย